ไปติดตามบรรยากาศที่จังหวัดพะเยากันค่ะ ที่จังหวัดพะเยามีการรับสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาเริ่มแล้วนะคะ เบื้องต้นนี้มีผู้แสดงตนลงสมัครแล้ว2รายค่ะ ติดตามบรรยากาศการสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา วันนี้ค่ะ มีบรรดากองเชียร์เดินทางมารอคอยให้กำลังใจผู้สมัครนายกอบจ.เป็นจำนวนมาก โดยมีอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาได้มาเดินทางค่ะ มาให้กำลังใจผู้สมัคร พร้อมทั้งเปิดเผยว่าตนเองนั้นไม่ได้ลงสมัครนายกอบจ.พะเยา เนื่องจากเตรียมตัวที่จะไปเล่นการเมืองในระดับที่สูงขึ้นไป หรือเป็นการเมืองระดับชาติแทนค่ะ
เบื้องต้นนะคะมีผู้สมัครนายกอบจ.พะเยาที่เดินทางมายื่นใบสมัครต่อเจ้าหน้าที่แล้วจำนวน 2 รายค่ะสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติและไม่เป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์ในการรับสมัครเลือกตั้งตามที่กฎหมายกำหนดนะคะประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาให้มายื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาจนถึงวันที่ 28 มิถุนายนนี้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.และสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาและมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมนี้ค่ะ